สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดัมซิงทางด้านยูทูบหลักกระทางเพจครับกลับผมใจหนุ่มพุทธคนบอกคนจ่าครับพี่น้องก็อยากรายงานตัวกับพี่กับน้องคือเก่านะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับรถขุดSANYนะครับ อยู่กับเจ้าSANY เอส วาย สองศูนย์ห้าสี่ขีดเก้า โตหกสูบครับพี่น้อง คันนี้ เหตุงานอยู่หนองสังไงครับเอ๊ะคุณคุณนอนรถคันนี้เนาะ เหมือนจะคุ้นๆนะ <laughs> รถของบริษัทดีดีซีวิวครับ รถของบริษัทดีดีซีวิวแต่ว่ารถคันนี้เหมือนผมผมคุ้นๆยังเลย น่าจะเป็นรถบริษัทSANYเอามาให้ใช้ไหม เดี๋ยวผมจะไปถามก่อน นะผมผมดูแล้วมันคุ้น คุ้นคุ้นมาก นะ เหมือนผมจะเคยใส่ได้รถคันนี้ ว้าเอาดูเจ้าฟูโซ่กัน อู้ สบาย แรงแรง แห้งคักครับพี่น้องทวนไปแบบสบายสบายเลย เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอหยัดเดี๋ยวอุ้ย ตกตุ่ม ไอ้ไอ้ ก่อนเอ็นขอหยัด รถคันนี้บริษัทเอามาให้ใส่เห็นบ่
แม่นครับ
โอ้เพราะว่ายึก
ทดลองงานครับ
ฮะ
รถทดลองงานครับ
แม่นวะเพราะว่าผมเคยเอาไปใส่ผมจำรถคันนี้ได้เอ๊ะแปลกๆว่ะ เอ้แม่นี่หลี ผมก็ว่าผมคุ้นครับ ผมก็ว่าผมคุ้นตาแท้รถคันนี้แม่ รถSANYคันนี้นะครับ คือ ตอนผมจะออกรถอ่าSANYคันร้อยสามหาครับ ทางบริษัทเดี๋ยวเอารถคันนี้ละไปให้ผมใส่ เป็นรถทดลองงานนะครับ เป็นรถทดลอง ผมก็ว่าเอ๊ะเบิ่งแล้วก็คุ้นๆกระจกอันนี้ แล้วก็มี ผ้าแดงๆนี่นะครับ ผมได้ใส่อยู่สองอาทิตย์รถคันนี้นะครับพี่น้อง ก็สิบอกว่าคุ้นหูคุ้นตาแม่เบิ่งแล้วก็ เอ๊ะใครจะใช่ไหมก็เลยไปถามพี่เขาแมนอยู่นะครับเอา บริษัทSANYเขาก็มีมาให้แบบนี้นะครับ มีมาให้เอารถทดลองมาให้ใส่ แต่ลมเนี่ยลูกพี่แต่ลมเนี่ย เอ๊ะผมมีว่ะ <laughs> อ๋อได้บิ๊กบิ๊กเอาแล้ว อึ๊บ โอ้ แรงจัดครับไปแล้ว อุ่น โอ้ โอ้ ไป <laughs> ผมมีแต่ล่มแล้ววะ ก็ได้เจอนะครับได้เจอรถเคยใส่เคยขับครับ <laughs> อันนี้ของบริษัท ดี ดี ซี วี โอ นะครับบริษัท ดี ดี ซี วี โอ จาก จังหวัดยโสธรครับ กับเจ้าSANYแล้วก็ เจ้าฟูโซ่ครับ รถนี่เหมือนเอาฟูโซ่มาหลายคันเลยนะครับสำหรับบริษัท แล้วก็สิมีรถใหม่ของเพิ่นหลาย เพราะว่าจะเป็นรถแมคโครแล้วก็รถ สิบล้อ แล้วก็มีรถแท็กเตอร์อีกนะเดี๋ยวผมสิยางสียางนำไปเบิ่ง ก่อนอื่นต้องมาลุ้นขั้นนี้กัน ว่าจะไปรอดหรือไม่รอด ว่าสิไปได้หรือว่าได้ เดี๋ยวให้เต็มก่อนครับ <laughs> ผมว่าจะมีการติดลมให้ดูอยู่ตอนนี้ เห็นทางเนินๆนะแต่ว่าไปดูความแรงของเจ้าฟูโซ่กันว่าสิ ไปได้ส่ำไหนครับ เจอกันแน่นอนนะครับ กับทางลมๆ <laughs> พอเมื่อกี้เห็นขั้นเมื่อกี้ไปแล้วนะครับ เกือบไปบลอด เอาใส่กะ พอสมมาพระควรครับเพราะว่าเฮ็ดทางใหม่ ก็ต้องใส่หลายแห้งดอกเดี๋ยวไปบ่ได้ อันนี้อยู่หนองช้างใหญ่นะครับอำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานีครับ โอ้ เนี่ย บ่ไปยังได้ออกตัวเลย โอ้ เอาละ งานนี้ มีลุย ติดไม่ติด <laughs> ต้องเซฟทางตลอดนะครับ อู้ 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 ไม่เหลือครับ <laughs> ติดครับเรียบร้อย ยากเหมือนกันครับ ทางเห็ดใหม่ มาแล้วสโลเหลืองมาแล้ว อู้ ไปแล้ว ก็ต้อง save ครับ save ทางหน่อย เอาเละๆออก เอาอย่างแงใส่ครับ เดี๋ยวก็ไปได้เนาะเรียนอีกบ่หลายเที่ยว แต่คงจะไปได้ครับโอ้ ถือว่า โอเคอยู่ หลังจากฝนไม่ตกมาสองวันนะครับเริ่มทำงานได้นะสำหรับรถSANYที่ กำลังเห็นอยู่ตอนนี้เป็นเป็นรถ ทดลองนะครับรถ รถตั้งบริษัทเอามาให้ทดลอง เอาฝากพี่น้องกันไปเด้อนะครับฝากพี่น้องกดติดตามให้น้ำแน่นะครับในช่องอุบล ดั้มพ์ซิ่งบ่ว่าสิเป็นทางด้าน YouTube แล้วก็ทางเพจครับพี่น้อง กับผมใจผมต้นก้นบอกคุณจ่าครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องไว้นะครับ วันนี้ก็มาดูรถกดSANYพอดีผ่านมาทางนี้นะครับ ก็เลยแวะหาทีมงานอยู่หนองช้างใหญ่ครับวันนี้ ก็ต้อง save ทางครับ อันนี้เอาออกนี่ถึง ถึงดินเก่าเลยนะเนี่ย <laughs> ถึงดินเก่าครับ ถ้าถึงดินเก่านี่ต้องหาดินแห้งมาใส่ แต่ก็วันนี้อาจจะเลียนได้เลยก็ได้ครับ <laughs> ต้องทดลองดู ว่าจะไปบ่ไป ว่าจะไปได้ดีบ่ดี <laughs> มีงานมีการครับพี่น้องเอินใส่เอินหาเด้อนะครับพี่น้องครับ ทีมงานกระผมทีมงานฮอจกเกียรติเจริญทรัพย์การโยธาครับพี่น้องบริการรถขุด รถดำรถไถรถเกี่ยวครับ <laughs> ช่วงนี้ก็เป็นฤดูการเก็บเกี่ยวครับพี่น้องครับผู้ใดสิเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็อย่าลืมเอิ้นลืมใส่บริการนะครับสำหรับทางอำเภอเดชเฮา อันนี้รถขุดSANY ก็เป็นรถขุดที่ตอนนี้ทำตลาดได้โอ้ เป็นอันดับหนึ่งตลอดเลยตอนนี้ปีสองปีมานะครับปีสองปีนี้SANYตีตลาดนะครับ นี่คือการบริการของบริษัทSANYนะครับให้เอารถ ทดลองคันนี้เป็นรถทดลองนะครับมาใส่นะนี่ก็ น่าจะเอาคันเก่าไปซ่อม แล้วก็เอาคันนี้ มาแทนประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นบริษัทอีกบริษัทหนึ่งที่ เอ่อ advance ถือว่าดูแลลูกน้องเอ้ยบ่แม่นดูแล ลูกค้านะครับดูแลลูกค้าดีนะครับดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีสำหรับบริษัทSANYเอา คลิปนี้ก็ขออนุญาตอำลาพาจากพี่น้องนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สำหรับเจ้าSANYก็อันนี้ก็คุ้นหูคุ้นตาดีนะครับเคยชินไปแล้วนะครับอำลาแล้วอำลาพาจากพี่น้องก็ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ